ภายหลังจากก่อนหน้านี้ค่ะเพจดังอย่างอีซอขยี้ข่าวอีซอได้ออกมาแฉพฤติกรรมของแก๊งวัยรุ่นที่ใช้ชื่อแก๊งว่าโอริโอที่มีพฤติกรรมชอบอัดคลิปทำร้ายร่างกายคนอื่นแล้วก็ยกพวกรุมตีคู่อริโดยไม่เกรงกลัวกฎหมายซึ่งแก๊งดังกล่าวมีอิทธิพลอย่างมากในเกม FiveM ค่ะล่าสุดอีซอขยี้ข่าวอีซอค่ะได้โพสต์ข้อความชี้แจงของ The Boss Winterfell ที่ขอพื้นที่ชี้แจงสังคมหลังมีความสนิทสนมกับต้าหัวหน้าแก๊งโอริโอโดยทางเพจอีซอค่ะระบุข้อความว่าสวัสดีครับทุกคนที่เห็นโพสต์นี้ผมขอชี้แจงผ่านเพจอีซอตัวผมกับต้าเป็นเพื่อนกันสนิทกันมากครับผมเข้าใจว่าทุกคนต้องมองอยู่แล้วว่าผมกับต้าเกี่ยวข้องกันตัวผมเองไม่เถียงถ้ามีคนบอกว่าผมกับต้าสนิทกันเพราะเราสนิทกันจริงครับแต่เราสองคนนิสัยต่างกันมากครับเรื่องที่ต้าทำผมขอยืนยันว่าผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องตัวต้าเองก็ทราบดีครับว่าผมไม่เกี่ยวต้าก็ได้สอบปากคำไปตามกระบวนการทางกฎหมายหมดแล้วว่าผมไม่เกี่ยวซึ่งทางเจ้าทุกข์หรือผู้เสียหายก็ไม่มีใครมาร้องเรียนถึงตัวผมด้วยครับเพราะทุกคนรู้ว่าผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ต่างๆแน่นอนในคลิปทุกคลิปไม่มีผมครับและคนในคลิปที่โดนกระทำผมก็ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวสักคนส่วนกรณีที่มีคนปลุกปั่นโพสต์คอมเมนต์หรือคอยส่งข่าวให้ที่ซออาจเป็นเพราะตัวผมเองยอมรับว่าพอมีชื่อเสียงระดับหนึ่งในวงการสตรีมเกมซึ่งก็มีคนไม่ชอบผมเยอะพอสมควรเขาก็เลยปลุกปั่นตามเม้นตามด่าผมทั้งที่หลักฐานพยานไม่มีอะไรชี้วัดว่าผมเป็นคนทำผิดหรือเกี่ยวข้องจริงเลยครับผมก็แค่นักเล่นเกมคนหนึ่งมีหลายๆคอมเมนต์ที่พยายามพิมพ์ลอยๆเพื่อเชื่อมโยงให้เกี่ยวกับผมถ้าพี่ซอสังเกตดูก็ได้ว่ามันไม่มีหลักฐานอะไรเลยที่เอ่ยถึงผมครับแต่คอมเมนต์จากหลายคนที่เป็นเฟซอวตารกับพิมพ์ว่าผมทำแบบนั้นผมทำแบบนี้เพียงเพราะว่าผมสนิทกับต้าผมยอมรับครับว่ามีคนบางกลุ่มพวกนักเล่นเกมไม่ชอบผมอยู่แล้วเป็นการส่วนตัวจึงอาศัยจังหวะนี้ปลุกปั่นใส่ร้ายผมครับถ้าผมทำผิดจริงต้าสอบปากคำไปแล้วตำรวจต้องเรียกตัวผมแล้วครับพี่ซอตอนนี้ผมยืนยันว่ายังไม่มีเจ้าทุกข์มาร้องเพราะผมไม่ได้ทำจริงๆและไม่มีส่วนกับการไปรุมทำร้ายหรือหาเรื่องใครยังไงรบกวนขอความเป็นธรรมให้ด้วยครับพี่หลักฐานไม่มีมีแต่เม็ดลอยๆอีกอย่างผมโดนปลอมเฟซเยอะมากครับปลอมทั้งแชทจากคนที่ไม่ชอบผมขอโทษทุกคนและครอบครัวที่ทำให้เขาต้องมาเดือดร้อนครับและนอกจากนี้ค่ะ Facebook ของ The Boss Winterfell ยังชี้แจงด้วยว่าเรื่องที่มีการแอบอ้างว่าตนเองทำร้ายร่างกายแฟนเก่ายืนยันว่าไม่เป็นความจริงถ้าเป็นจริงก็สามารถแจ้งความเอาผิดตนเองได้เลยแล้วก็หลังจากสตอรี่นี้ค่ะเขาก็จะ social detox และก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN